แนวทางการผสมผสานระหว่างการบริหารงานด้วยเทคโนโลยี และการบริหารงานด้วยสายสัมพันธ์กับผู้คนรอบตัวเนี่ย ผสานกันยังไงฮะสองอย่างนี้ครับ
ค่ะขอบพระคุณสำหรับคำถามอย่างยิ่งนะคะแต่แต่ก่อนที่จะเริ่มตอบคำถามต้องกราบขอบพระคุณคุณหมอที่ให้เกียรตินะคะแล้วก็ได้พูดถึงตัวต๋ำเองอย่างดีมากเลยต้องกราบขอบพระคุณมากนะคะแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ ทีมงานของกิฟฟารีนทุกคนในห้องนี้เลยแล้วก็อาจจะมีมากกว่าในห้องนี้ด้วยซ้ำไปว่าท่านได้ร่วมงานกับบริษัทที่ดีมากๆขอพูดถึงคุณหมอแค่หนึ่งนาทีก่อนที่จะตอบคำถามนะคะ คุณหมอนลินีเป็นคนที่ทำเพื่อคนอื่นโดยแท้จริง ทุกครั้งที่คุยกับคุณหมอคุณหมอจะต้องพูดว่าคุณแต้มเรามาช่วยกันนะเรามาช่วยทำยังไงให้ประเทศเราดีขึ้นทำให้คนมีความเป็นอยู่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เมื่อสักครู่คุณหมอพูดบนเวทีว่าคุณหมอกราบขอพรจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าหรือพระสุพรรณกัลยาคุณหมอพูดจริงนะคะเพราะว่าทำงานใกล้ชิดกันก็เห็นเช่นนั้นต้องยินดีกับพนักงานทุกคนแล้วก็ตัวแทนขายทุกคนของกิฟฟารีนด้วยนะคะคุณหมอเป็นผู้นำที่ ค่ะคุณหมอเป็นผู้นำที่ พวกท่าน ได้ดีที่สุดแล้วค่ะทีนี้ตอบคำถามของคุณพงษ์พสุนิดนึงนะคะที่บอกว่าเรามีวิธีผสมผสานระหว่างการบริหารคนกับเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างไรต้องเรียนว่าอย่างนี้ค่ะในเรื่องของการบริหารเนี่ยหลักใหญ่เป็นเรื่องของคนโดยแท้จริงเราต้องทำยังไงให้คนทั้งหมดเนี่ยในองค์กรเนี่ยมองไปในทิศทางเดียวกันข้างหน้ามีแรงกระตุ้นผลักดันให้เขาสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าโดยที่เราไม่ต้องคอยกำกับดูแลนะคะแต่เทคโนโลยีนะไม่ไม่ได้มีเฉพาะช่วยในคนในองค์กร
ครับ ครับ
แต่เทคโนโลยีนะช่วยให้ตัวแทนขายช่วยให้ลูกค้าสามารถมีการสื่อสัมผัสกับองค์กรได้อย่างมากเลยทีเดียวเทคโนโลยีเนี่ยไม่ได้เป็นตัวหลักในการบริหารแต่เป็นตัวที่เราเอามาช่วยผสมผสานทำให้การบริหารของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น เข้าสู่ ลูกค้าเข้าสู่ถึงพนักงานของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นกว้างขึ้นนะคะอย่างยกตัวอย่างเช่นเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยทางกิฟฟารีนเองมีกิฟฟารีน Expert ใช่ไหมคะที่ต่อไปนี้เนี่ยท่านสามารถที่จะเข้าไปหาข้อมูลเหมือนเป็นห้องสมุดย่อมๆของกิฟฟารีนว่าข้อมูลของสินค้าผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนมีอะไรบ้างแต่จริงๆเรื่องพวกนี้ก็มีคนใช้มากมายในเรื่องของการขายนะคะไม่ว่าจะเป็นการขายประเภทไหนก็แล้วแต่ปัจจุบันนี้มันมีการผสมผสานกันระหว่างโลก ที่เป็นออฟไลน์หรือโลกที่เป็นห้างร้านที่ไปขายโดยตรงทั่วไปกับโลกออนไลน์ส่วนนี้มาผสมผสานกันได้แต่สิ่งที่จะทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็คือเรื่องของข้อมูลหรือเรื่องของ Data ถ้าเราสามารถจะเข้าใจลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นเราก็สามารถจะทำแคมเปญหรือว่าทำการขายได้ตรงตามนั้นมากขึ้น